อุ้ยอุ้ย หากินผัก มอคค่าหากินผัก กินอาหารเสริมบ้านแม่นี่ปลอดภัยที่สุดแล้วอ้วน ผักปลอดสาร นะ รอยชี่ เออ เอากินมัน <laughs> อันนั้นใบมันหวานญี่ปุ่น อุ้ยตายแล้วอร่อยอร่อย <laughs> ไม่กินมันหวานญี่ปุ่นเหรอหรือหรือกินผักไม่บี อ๋อเอา เอากินค่ะเอาฟูบักก็กิน นั่นไงแม่บีปลูกผัก อุ้ยโอ้ยฉุนเหรอ กินหอมแย้แม่บีปลูกผัก เว้ย จะเหลือเป็นเมล็ดพันธุ์แม่บีแม่บีปลูกผัก กุดไปมั่งไหมเนี่ย อ้วนมาหากินผัก นี่ หอมแย้แม่บีปลูกผักอร่อยนะจ๊ะทุกคน เอาอ้วน พอยังแม่จะถ่ายคลิป เอ้ยยกขาขึ้นด้วย ว่ายกขาไหวอยู่นะ เออไปละเดี๋ยวแม่จะถ่ายคลิป พอดีกำลังจะถ่ายคลิปอยู่พอดีเลยอ้วนมาพอดีเลยอะ ไปดมไปดมตูดพี่ขึ้นมาเนี่ยอ่ะโอ้ยช่วยรดน้ำต้นไม้ช่วยกันรดน้ำต้นไม้อืมอืมช่วยกันรดน้ำต้นไม้อ้าวอ๋อช่วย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  อ่ะ เก็บกวาดยังไม่เสร็จ อ่ะอ่ะอ้วนพอแล้วนะโอเค